คึกเชยเนาะทุกคนนี่ วังหูวังหูนี่ หนูเลยนี่อ้าว หนูหวายวะนี่ วัยรุ่นวัยรุ่นนี่ตัวนี้ วัยรุ่นเลยได้นี่เนี่ย ใส่อยู่แจลังหัวนี่เนาะนี่โอ้นกับดักเฮานี่ กับดักใส่นก ปีนี่คุณ หมายนี่สุดยอดเลยหอยตีนอยู่เต็ม อมลุ่มอมลุ่มเลย โอ้ยเกือบล้านนี่ คือบุมีคนเออคือมันอยู่เลิกใช่ปะ ใส่กับหนูกับหนูพุก นี่ หนูพุกนี่ ไม้ตามนี่เนาะแคมสวนมัน แคมสวนมันต้นเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเก่า นี่สิใส่เรียบไปแถวนี้เนาะทุกคน มาน้ำหมูเนาะมื้อนี้ก็ มาทุกคนหลังแรกเนาะ ตามมันต้นนี่แหละเฮา หมูมีอันนั้นตามคือกระเจ้าเนาะลองมันบ่ หลังแรก นี่ทุกคนว่างนี่ก็ว่างมันกัดเนาะกัดก่อมันนี่ ว่างกัดก่อมันเนาะนี่ อันนี้ก็หลังแรกไป หลังต่อไปเนาะ นะทุกคน หลังที่สอง ไปไปล้างตัวไปเนาะบัดนี้ ทุกคน โอ้ทางแปลนอยู่นี่ นี่ยังใหม่ๆเนาะเที่ยวอยู่เนาะนี่ ส่งมาพี่ ทางใหม่อยู่ โอเคเนาะทุกคนทางนี่ยังใหม่อยู่ ขึ้นมาควัดกินมันเนาะ หลังที่สามแล้วเลยเนาะทุกคน หูเนาะ หูมันเขาเนาะ เพราะว่ามันเขาควัดกินมัน หลังที่สามแล้วเลย เข้ากกมันนี่เนาะเจาะกกมันเลย ตอนนี้ เลาะใส่เรียบไปนี่ ตามไม้แคมนี่เนาะ ไม้แคมสวน เรียบหน้าเก้า โอ้ทุกคนนี่นี่นี่ โอ้ มีหูมีหูเดี๋ยวนี่ มีหู โอ้หอยมันควัดเนาะ โอ้ นี่เดี๋ยวนี้ หมุนหมดเลย แบบนี้นะ นี่ แหวนอยู่ โอ้โห ทางเป็นแปลนนึงเนาะทางนี่ เอาสิวางกับดักบนนี้เนาะ นี่ ไม่อยู่ทางมันยังเที่ยวอยู่ ตอนนี้ก็หากใส่กับได้ประมาณสี่ห้าหลางเนาะ ลมหนาวก็เริ่มมาเลยทุกคน ลมก็แห้งมัน ลองเบิ่งว่ามันสิอันนั้นบ่สิหมานบ่ ทุกคน เอามาบนนี้เจอหมายเด็ดเนาะนี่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 ขวยมันเนาะขวยมันนี่นี่ ขวยบักใหญ่นี่นะแล้วก็อยู่นี่อีกนี่ นี่เนาะทุกคนนี่ เนาะ เนาะขวยมันโอ้โห เจอขวยเลยเจอหมายเด็ดเลยทุกคน เนี่ยวางวางนี่เนาะกับดักฮะ มันว่ากินมันเนาะอันนี้เนาะทุกคนเนี่ย วางกินมันวางขวดกินมันนะ วางกับดักใส่นี้เนาะ เสร็จไปเทียมห้อยทุกคนเขาใส่นี่ เอาการกินมันเนาะนี่มัน ช่วงนี้ก็คือเดียวทุกคน ไป นี่ก็ยังไม่ไหม้อยู่ นี่ก็มากัดควดกินมันเนาะตัวนี้ โอ้ลมก็แห้งเติบเด้อทุกคน อ้าวโหยนี่ได้สักเก้าแล้ววะนี่ นี่เนาะทุกคน มันก็โหยมันนั่น แต่ว่ายังเคี้ยวอยู่เลยนี่ ห้อยวังนี้ใหม่ๆอยู่นี่ โหย ห้อยควัดดินใหม่ๆอยู่ ทุกคน หมายนี่บอลควัดกินมันโอ้คือว่าห่างกัน หรือว่ามันออกมาเนาะนี่นะเกล็ดมันยังมีอยู่ หรือว่ามันหากระแล่นหนีเมื่อกี้เนาะทุกคนนี่ เบิ่งเกล็ดมันไหม นี่เนาะ เรียบร้อยไปอีกหลังเนาะทุกคนนี่ พุ่นทุกคนข่อยเหยื่อมันอยู่พุ่น เห็นขี้ควายแล้วอยู่ไกลๆอยู่ ไปไปเบิ่งเนาะ มาทุกคนมาเบิ่งวังเขาเห็นว่าข่อยมันเนาะ โอ้ โคตรใหญ่เลยทุกคน ก็ควัดโอ้ทุกคน คุณ หนูหาก็ควัดออกมานี่นี่นี่ ขี้ควายยังไม่ไหม้ ขี้ควายยังไม่ไหม้ทุกคนนี่ หนูยังอยู่โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมนี่ โอ้ หนูอยู่ในนี้เนาะ หากระควัดนี่นี่ขี้ยังไม่ไหม้อยู่นี่ขี้ควายยังไม่ไหม้อยู่ ขี้ควายยังไม่ไหม้อยู่ ไปสิวางกับดัก ลองวางใส่บนนี้มึงเนาะบนขี้ข่อยมันนี่ ยังควัดออกมาอยู่นี่ สองหู กับดักเฮาบ่แข็งเนาะล่างอ่อนๆกับดักเฮานี่ กับดักใส่นก ข่อยมามือ มีสองหูแยก แยกนี่สองแยกเนาะบอลนี่ วางกับดักต่อไป เดี๋ยวนะพ่อ ลงไปพุ่นเนาะ ใส่เรียบตามนี่เลย บรรยากาศยามแรงเนี่ย ตะเวนใกล้ตกเลย เนาะทุกคนนี่ นี่เนาะดอกน้ำหญ้าเนาะ ดอกเหลืองๆนี่ กินกับแจ่วแซ่บขนาด จอกคิวๆหน่อยนึงหน่อย เป็นลายขนาด ดอกเหลืองๆแม่นหมดเลย กินออกสีคิวๆเนี่ยเนาะ สิบุมาเบิ่งพังหน้าพังนี่บ่ อันนี้เราตอนนี้เราค้ามาใส่พังหน้าเข้าเลยเนาะทุกคนนี่ หลังแรกของภาคหน้าเข้าเนาะ หอยมันหอยมันแล่นมันอันนั้นเนาะมันเที่ยว หอยมันแคมหน้าเข้าเนาะ บุลงหากินข้าว ลองบ่ ลองอยู่ในนี่หลังหนึ่งลองบ่ เป็นยังไง ลองมึงเนาะทุกคน ทาง ครับมันก็มีแต่หลังอ่อนๆเนาะทุกคน ครับใส่ ครับใส่นกเราซื้อมาใส่นกเนาะ ลองมาใส่เบิ่งหนู สิเป็นอะไร ครับอ่อนอยู่ ปาทุกคน มาเบิ่งห้อยตีนนี่คน ไม้นี่สุดยอดเลยห้อยตีนที่เต็ม อมลุ่มอมลุ่มเลย โอ้โหห้อยตีนเนาะ ห้อยตีนบักใหญ่ โอ้ หอยหนูยักษ์บ่นี่ โอ้ยเกือบหลานหนีบมือว่ะ พอแล้ว โอเคเนาะทุกคนนี่ หอยก็ใหญ่เนาะ นี่มีหอยพร้อม สุดยอดเลยไม้นี่ถ้ามาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ ไป เราต่อ เราตามหน้าแคมหน้านี่แหละ ว่าหนูมันมันหนูเลาะแคมหน้าเนาะ เบิ่งแสงแสงแดด ลมก็แห้งขนาดทุกคน นะ จักสิหมดอยู่บ่กลับนี่ สบายดีตอนเช้าเนาะทุกคน อันนี้ก็สิพยายามกับดักเนาะ กับดักหนูเราวางไว้ เมื่อคืนนี้เราบ่ได้ยามซะเนาะกับดักอะ ผมมาก่อนว่าสินอนป่าก็หนาวโพด ไกลฮอดเนาะทุกคนวางเฮา วางกับดัก ย่างมาไกลเติบเลย ย่างมาแต่เช้าพุ่น ตอนนี้ก็ไกลสิฮอดแล้ว
ฮอดยามหมดไข่มดแดง
ยังบ่แม่นยามนี้บ่ไข่มดแดง เป็นสี่เดือนห้าพุ่นบ่ ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดบ่อนเรา วางกับดักเลยเนาะทุกคน ไปมาลุ้นเบิ่งหลังแรกนำกันเลย ว่าสิมาอันบ่ หลังแรกใส่วังนี้เนาะ โอ้โห หนูบ่มาเนาะบ่อน บ่อนกัดมันกลางอันนี้เนาะนี่ ไปหลังต่อไปเลย หลังนี่ปะสิเป็นอะไร โอ้บ่ถึกเนาะ คือหนูบ่มาวะ หนูบ่ออกบ่เมื่อคืนเดือนแจ้ง เมื่อคืนเดือนเขามาแจ้งทุกคน ยันหนูบ่ออกเนาะเดือนแจ้งเมื่อคืน ทุกคน
เนี่ยนะ
โอ้ เอ้า ทึกเสยเนาะทุกคนนี่ วังหูวังหูนี่ หนูเลยนี่เอ้า หนูวายวะนี่
หนูหวายกูหูหางยาวๆ
หนูวายเอ้าเด้
เนี่ย
โอ้อืมเดี๋ยวหนูวายเนาะทุกคนนี่ เอ้ามีเฉย โอ้ยังควัดออกมาอีกเนาะ แล้วมันหูหนูวาย เดี๋ยวนี่
อันนั้นมาเราถือป้าไว้สิเนาะ
อืม ไปไหนละแต้มแรกทุกคน มาแล้วนี่ มาเบิ่งเนาะทุกคนเนี่ยโอ้หนูพุกเนาะ วัยรุ่นวัยรุ่นนี่ตัวนี้ วัยรุ่นเลยได้นี่เนี่ย ใส่อยู่แจลำหัวนี่เนาะนี่ นี่ ไป ข้ามไปยามภาคหน้าเนาะบัดนี้นะ เนาะยามไปเลย กลับมายังประมาณสิบลางเนาะตอนนี้ โอ้หมานี่บุทึกทุกคนนี่ เบิ่ง มองห้อยตีนมันโอ้ เราบุกินมันวะฮะ ห้อยตีน หมุนมันเนาะโอ้เมื่อคืนนี้ลั่นเนาะ รุ่นเบื้องหลังนี่เป็นอะไร จะมาอยู่ โอ้ โบมาเนาะทุกคน บรรยากาศน้ำทุ่งนาเลยมื้อนี้ เมื่อคืนเราก็บ่ได้ยามเนาะ <coughs> ยังประมาณสามสี่หลัง นำคันคูนา ไปไปรุ่นนำกันเลยเนาะ หลังแรกสิเป็นอะไร ยังอาปากแต่งาบอยู่เนาะ บ่ถึกซ้ำ ถึกซ้ำเนาะหลัง โอ้ หลังนี่ลั่นเนาะ โอ้ย โอ้ย โอ้ลั่นล้าเนาะหลัง โอ้ นี่ล่ะมันถึกตัวเท่านี้ ลั่นละล้า เนาะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ยามกลับมาแล้วเนาะ กลับเราลืมหลังหนึ่ง บุจื้อบนใส่เนาะเสียหลังหนึ่ง ตอนนี้ก็เราก็สิเดินทางกลับเมื่อเลยเนาะ ตอนนี้ก็สวยแหละมาแต่เช้า เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ เราก็สิเดินทางกลับเลยเนาะบัดนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้า